ครูณชานะคะ ก็ปัจจุบันเนาะเป็นพนักงานประจำและครูก็ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เป็นครูสอนออนไลน์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้เข้าสัมมนาสดนะคะ Webminar นะคะ ก็คือเป็นสัมมนา ในหัวข้อนะคะ เรื่อง ทำเงินได้แม้ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ซึ่งเป็นสัมมนาของโค้ชโอป้าอีสานนะคะ ก็ได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ และเข้าใจการกลวยการตลาดมากขึ้นนะคะ เข้าใจว่า เราจะต้องทำยังไงนะคะ ให้ธุรกิจของเราเจริญเติบโต จะต้องทำยังไง เพื่อที่จะให้เราอะค่ะ มีกลุ่มลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะๆนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ให้คนเขารู้จักเราทำยังไงนะคะ ให้คนเขาเห็นเราให้มากที่สุด หรือถ้าเรามีสินค้าเราขายสินค้าทำยังไงให้เราอะค่ะ ให้คนเขาเห็นสินค้าเราให้มากที่สุดนะคะ นี่คือการตลาดและความรู้ที่ได้มาในวันนี้ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะโค้ชก็จะแนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำอีบุ๊กนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าการทำรายได้ การทำรายได้นะคะ แม้ก็ตรงกับเนื้อหาเนื้อหาวันนี้เนาะก็คือว่าทำเงินได้แม้ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ก็เหมือนว่าโค้ชก็มาบอกช่องทางนะคะ การทำรายได้ ให้เราอีกนะคะ เราไม่ใช่ว่าแค่มาขายของออนไลน์ แต่เราสามารถที่จะเป็นโค้ชเป็นครูได้ เราสามารถที่จะเปิดคอร์สออนไลน์ได้ หรือเราสามารถที่จะทำหนังสือขาย หรือทำอีบุ๊กขายก็ได้ โดยการเอาความรู้ที่เรามีหรือประสบการณ์ที่เรามีนั่นแหละออกมา ขายนะคะ เอาความรู้หรือเอาประสบการณ์ที่เรามีนั่นแหละออกมาขาย เท่านั้นเอง เท่านั้นไม่พอนะคะ โค้ชก็ยังแนะนำนะคะ ช่องทางนะคะ ในการที่เราจะส่งต่อนะคะ ธุรกิจของเราเนี่ยช่องทางการทำตลาดของเราอะ บนออนไลน์อะได้อีกมากมายหลายช่องทางเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือสุดท้ายแล้วอะ เราก็สามารถที่จะทำเงินได้ง่ายๆบนออนไลน์เพียงแค่เราอาจจะมีความรู้มีทักษะ หรืออาจจะเรียนรู้เพิ่มนะคะ แล้วก็เอามาทำเงินบนออนไลน์ และเราก็รู้ช่องทางอยู่แล้วว่ามันมีช่องทางไหนบ้างที่สามารถให้เราทำการตลาดได้ และนะคะ ทำยังไงนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าได้เก็ตกับตัวเองว่าถ้าวันนี้เราอยากให้ธุรกิจเราเจริญเติบโตให้เรามีกลุ่มลูกค้าที่มากมายนะคะ มหาศาลก็คือแค่เราอ่ะต้องออกมาให้ประโยชน์เขาให้มากที่สุด ให้ประโยชน์เขาให้สูงที่สุดนะคะ เหมือนประมาณว่าเราจะต้องสะสมนะคะ ฐานแฟนของเราให้มากที่สุดค่ะ เพราะถ้าเราสะสมให้มากที่สุดเราก็จะมีปริมาณนะคะ การขายนะคะเกิดขึ้นได้มากที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอแชร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณโค้ชโอป้านะคะ แล้วก็ครูจอยนะคะ ที่ร่วมกันจัดสัมมนานี้ขึ้นมานะคะ ให้กับพวกเราสำหรับวันนี้เนาะก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ